การฟังพระวจนะเฉพาะวันอาทิตย์ไม่พอ การร้องเพลงในวันอาทิตย์อย่างเดียวก็ไม่พอ แล้วก็เชื่อว่าหลายคน อาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่หลายคนไม่สามารถจดจ่อกับพระเจ้าได้เต็มเพลงหนึ่งเพลงด้วยซ้ำ จดจ่อได้เป็นแค่ข้อๆเป็นส่วนๆดังนั้นสำคัญกว่าเมื่อคุณใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าเวลาที่คุณ นั่งอยู่2 ต่อ 2กับพระองค์ ในที่ส่วนตัว อาจจะเป็นห้องนอนของคุณเริ่มต้นจากวันละ3 นาที5 นาที ใช้เวลากับพระองค์ร้องเพลงและจดจ่อกับพระองค์จริงๆจำเนื้อเพลงไม่ได้ถวายเพลงบทใหม่กับพระองค์ และความชื่นชมของพระเจ้าจะเริ่มเทลงมา ความชื่นชมยินดีในพระองค์จะเริ่มผุดขึ้นมาคุณจะมีกำลังที่จะสู้กับสิ่งที่กำลังรุมเร้าคุณอยู่ณวันนี้ด้วย คุณจะสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกสถานการณ์ คุณจะสามารถเอาชนะ สิ่งที่เข้ามาเป็นอุปสรรคในชีวิตของคุณได้เช่นกัน ดังนั้นนะคะเราจำเป็นที่จะต้องคอยให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอให้ตัวเองได้กระตุ้นตัวเราเองขึ้นมาอย่าหวังพึ่งแต่คนอื่น ทำอย่างดาวิดค่ะ กล่าวพระวจนะของพระเจ้าร้องเพลงถวายพระองค์ชื่นชมยินดีตื่นเต้นในพระองค์อยู่เสมอ หญิงจะขอกล่าวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะในแต่ละวิธีที่จะช่วยให้เรา มั่นคงอยู่ในความ มีชัยชนะอยู่เสมอได้ประการที่หนึ่งคือให้เราพูดความเชื่อออกมา ประการที่สองอย่าพูดถึงปัญหาแล้วประการที่สามให้อภัยไปซะแล้วก็ให้อดีตมันอยู่ในอดีต ประการที่สี่เติมตัวเองโดยการคิดในเรื่องที่น่ารัก เรื่องที่ดีเรื่องที่ทรงคุณ ประการที่ห้าวางใจในพระเจ้า ประการที่หกให้แวดล้อมตัวเองเอาไว้ด้วยคนที่คอยให้กำลังใจเราอยู่เสมอ ประการที่7ตั้งเป้ามุ่งมั่นว่าเราจะไปให้สูงขึ้น ประการที่8เมื่อเราเชื่อวางใจเราจะพบสันติสุขอยู่ในนั้น ประการที่9จดจ่อกับการที่เราจะออกไปช่วยเหลือคนอื่นดูแลคนอื่นด้วยและประการที่10ให้เราเติมเต็มตัวเองนะคะด้วยกำลังจากพระเจ้าโดยผ่านทางการที่เราให้ความชื่นชมยินดีของพระองค์เป็นกำลังให้กับเรา เมื่อเราทำได้ดังนี้แล้วเชื่อว่าชีวิตของเราจะมีแต่ชัยชนะแล้วก็มุ่งสู่ทางที่สูงขึ้นเท่านั้น พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าให้เราเป็นหัวไม่ใช่หางอยู่เบื้องบนไม่ได้อยู่เบื้องล่างพระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นผู้ที่มีชัยเหลือล้นโดยพระคริสต์ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเตรียมแผนแห่งสวัสดิภาพให้กับเราไม่ใช่แผนเพื่อทุกขภาพ พระเจ้าเตรียมสิ่งดีๆไว้ให้เสมอพระเจ้าบอกว่ามีพระพร และคำสาปแช่งวางอยู่เบื้องหน้าจงเลือกพระพรและเลือกชีวิตเถิด พระเจ้าเตรียมแต่สิ่งที่ดีมีแผนดีๆ และ ให้เราจำไว้เสมอนะคะว่า เราสามารถเลือกเป็นอย่างพระคริสต์ได้ เราทำตามแผนที่พระองค์มีให้กับเราแล้วให้เราเลือกที่จะได้เป็นพระพรและช่วยให้คนอื่นมาถึงจุดนี้ได้ด้วยเช่นกัน ข้อที่ยากที่สุด หญิงเชื่อว่าเป็นข้อในเรื่องของการที่เราทิ้งอดีต ให้อดีตมันอยู่กับอดีตอภัยให้กับคนคนนั้นแต่เป็นสิ่งที่เราทำได้เพราะว่าเรามีพระคริสต์ทรงเสริมกำลังให้กับเราแล้ว และเชื่อว่าวันนี้ ทุกคนมีพระวจนะอยู่ในใจมากเกินกว่าหนึ่งข้ออยู่แล้วและคุณมีพระคริสต์ที่จะเสริมกำลังให้กับคุณคุณมีองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สอนคุณอยู่เสมอ คุณมีปากของคุณเองที่จะกล่าวถ้อยคำให้กับชีวิตของคุณคุณมีหูที่พร้อมจะรับแล้วคุณมีหัวใจที่เป็นดินดีแล้ว เหลือแต่ว่าคุณจะให้ชีวิตของคุณออกผลแค่ไหน เพราะว่า พระคริสต์ทรงเป็นเถา และในเถานั้นเต็มไปด้วย วิตามินเกลือแร่และธาตุทั้งหมดที่แขนงอย่างเราต้องการแล้ว เถามีครบถ้วนเกินพอเถาทำหน้าที่ของเถาแล้วในการดูดซึม ผ่านทางรากและพร้อมจะส่งไปยังแขนงคือเรา แต่เราล่ะพร้อมหรือยังที่จะออกผล เราพร้อมหรือยังที่จะให้ผลของเรา เป็นประโยชน์แก่คนอื่น พร้อมหรือยังที่จะ เจ็บบ้าง ให้คนอื่นเขาเด็ดจากเราไป แล้วให้เขาได้รับพระพร พร้อมหรือยังที่จะให้พระองค์ลิดปลีกิ่งของเราตัดทอนสิ่งที่มันไม่ดีจากเราออกไป และให้เราได้เติบโตออกผลมากกว่านี้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระองค์แล้วพระองค์ทำส่วนของพระองค์เสร็จแล้ว เหลือแต่เราแล้วค่ะ บางคนเริ่มออกผลบางผลแล้วแต่บางผลเราไม่ยอมออก เพราะเรารู้ว่าถ้าพระองค์ลิดกิ่งนี้ออกไปลิดส่วนนี้ของเราออกไปเราเจ็บ เราไม่ยอม ยังขอเก็บเอาไว้อีกหน่อยนึง แต่เชื่อนะคะว่าถ้าคุณยอม คุณจะเป็น พุ่มเป็นเถา คุณจะเป็นต้นที่มีผลที่น่ากินผลที่เป็นพระพรให้กับคนอื่น ผลที่จะมีแต่พระองค์เท่านั้นที่จะออกไปถึงคนอื่นพระคัมภีร์บอกว่าให้เราชิมดูและจะรู้ว่าพระเจ้าแสนดีเพียงใด เราชิมจากพระองค์แล้วเราให้คนอื่นชิมผ่านทางเราบ้าง เราอยากกินไหมคะผลไม้ที่ร่วงลงมาจากต้นเองแล้วก็มาเน่าอยู่ใต้ต้นไปเก็บต้นไปเก็บกิน เรากินผลที่มันสุกที่ต้น วิธีที่คนอื่นจะกินจากเราได้คือเขาเด็ด <laughs> เจ็บนิดเจ็บหน่อย แต่ยอมเสียเวลา ยอมเสียเงิน ยอมฟังคนอื่น ยอมให้เงินของเราเป็นพระพรให้กับคนอื่น และคุณจะได้รับพระพรมากยิ่งกว่านั้นอีก เป็นหลายร้อยเท่า ให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระองค์ เราขอบคุณที่พระองค์ไม่ได้ปล่อยให้เราดำเนินชีวิตแบบเดาเอาเอง แต่พระองค์มีพระวจนะที่จะสอนเราแล้ว พระองค์สอนเราเพื่อให้เราได้เติบโตมากยิ่งขึ้น และมีชีวิตที่มีชัยชนะอยู่เสมอ พระองค์เตรียมสิ่งดีๆที่จะมอบไว้ให้กับเราแล้ว และพระองค์ไม่อยากให้เราต้องยึดติดอยู่กับอดีตที่ทำให้เราต้อง ทนทุกข์ทรมานและไม่ก้าวไปไหนสักที พระองค์เตรียมแผนดีๆที่จะไว้ให้กับเราเติบโตและออกผลอีกมากมายในอนาคต แล้ววันนี้ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ประทานพระวจนะที่จะช่วยให้เราได้เข้าใจและจดจ่อกับการดำเนินต่อไปในแผนที่พระองค์เตรียมไว้และเราจะมีชัยชนะอยู่เสมอ เราขอบคุณที่พระวจนะของพระองค์จะไม่สูญเปล่า หัวใจของเราทุกคนเป็นดินดี และเราพร้อมแล้วที่จะให้พระวจนะของพระองค์เกิดดอกออกผลอีกมากมายในชีวิตของเรา และเราจะเป็นบุคคลที่ด้อยลงเรื่อยๆ แต่จะมีพระองค์ที่ยิ่งใหญ่และชัดเจนมากขึ้นในชีวิตของเรา และคนอีกมากมายจะได้เห็นพระสิริของพระองค์ในชีวิตของเรา เราขอบคุณเราขอถวายพระเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน
สำหรับท่านที่ชมทางวิดีโอนะครับหากท่านตัดสินใจในวันนี้ที่จะรับองค์พระเยซูคริสต์ ได้โปรดอธิษฐานตามนะครับพระเยซูคริสต์จะเข้ามาในชีวิตของคุณคุณจะได้รับการยกบาปทั้งสิ้นให้พวกเราที่นี่อธิษฐานด้วยนะครับ พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณสำหรับของขวัญของพระองค์ สำหรับชีวิตของพระคริสต์ ที่ได้ตายเพื่อลูก ทนทุกข์ทรมานเพื่อลูก รับบาปผิดทั้งสิ้นไปจากลูก ไถ่ลูกให้พ้นจากความแช่งสาป และประทานชีวิตใหม่ ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ชีวิตที่ล้นด้วยพระพร ชีวิตเดียวกับที่พระองค์ทรงมี และลูกเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายในวันที่3พระเยซูเจ้า พระองค์เป็นเจ้านาย เป็นเจ้าชีวิตของลูก นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ขอบคุณที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของลูก หากคุณได้อธิษฐานตามนี้นะครับ ความบาปทั้งสิ้นของคุณได้รับการยกโทษแล้วพระเจ้าได้เสด็จเข้ามาประทับอยู่ในชีวิตของคุณแล้วและหากคุณเจ็บป่วยผมอยากให้คุณวางมือในส่วนที่คุณเจ็บป่วยนะครับเราจะเชื่อร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เราสั่งให้อาการเจ็บป่วยทั้งสิ้นจงออกไปจากคนเหล่านี้เราสั่งให้โรคทุกโรคจงออกไปจากเขาคำแช่งสาปทั้งสิ้นจงออกไปในพระนามพระเยซูคริสต์ผมอยากให้คุณลุกขึ้นทำในสิ่งที่คุณทำไม่ได้มาก่อน และผมอยากให้คุณเขียนมาเล่าคำพยานให้เราฟัง ไม่ว่าคุณจะรับความรอดหรือหายโรคก็ตาม ขอพระเจ้าอวยพรครับ